สวัสดีค่ะทุกคน ใหม่ออกมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ เที่ยวทุกวันนะคะ ชื่อช่องนี้น่าจะชื่อ Travel Everyday in Phuket นะ <laughs> เที่ยวทุกวันขนาดนี้ถ้าอยู่กับแม่แม่ด่าเลยนะ ตอนนี้ใหม่อยู่ที่หลาดใหญ่ภูเก็ตค่ะ หลาดใหญ่ภูเก็ตก็ตลาดตลาดใหญ่ของภูเก็ตนั่นเองค่ะ ที่นี่คือ ตลาดวันอาทิตย์ถนนคนเดินวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ใหม่จะพาไปดูนะว่ามีของกินอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงค่ะเผื่อใครมาเที่ยวอาทิตย์หน้าค่ะ ไปดูกัน <laughs>
ลูกชิ้นภูเก็ตค่ะ อร่อยนะคะ
กินอะไรดี อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ ใหม่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เขากลับมาเปิดค่ะ คนเยอะร้านค้าก็เยอะค่ะ เท่าที่สังเกตดูทุกร้านเลยนะ เข้าร่วมโครงการครึ่งๆค่ะ ดีจังกินอะไรดี อยากกินทุกอย่าง <laughs> อืม ภูเก็ตอะบรรยากาศโรแมนติกมากเลยค่ะ โอ้ ไปเดินดูอีกสักรอบหนึ่ง หนีมากินตรงนี้ก่อนคนเยอะ <laughs> อืม อร่อย อืม ร้อน หาคุณจะไปหาอะไรดื่ม เย็นๆ <laughs> ใครเคยมาแล้วคอมเมนต์บอกใหม่หน่อยได้ไหมคะ ใครที่กำลังจะมาก็บอกกันด้วยนะ อร่อยอ่ะ ได้น้ำแตงโมปั่นมาค่ะ ใช้ครึ่งๆด้วยนะ เหลือสิบห้าบาทค่ะ ตลาดนี้เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มค่ะ <laughs> อ่า อร่อยจัง <laughs> เนี่ยค่ะ บรรยากาศของหลาดใหญ่ภูเก็ตค่ะ คนเยอะมากคึกคักมากเลยนะคะ อยากจะชวนมาเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ มาภูเก็ตกันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ใหม่จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>
ยืนหลังน้องมโนรา ยืนอยู่ด้านหลังเวทีน้องมโนรามันอยู่ตรงไหน